สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Rung Trip Channel นะคะ วันนี้ Rung Trip จะพามาดูต้นไม้ที่คลองสิบห้าจังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่งเป็นตลาด ขายส่งดอกไม้นะคะ ซึ่งมีดอกไม้แล้วก็ต้นไม้หลายประเภทเลยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายน้ำตกนะคะ น้ำตกเล็กๆ เพื่อเอาไปจัดสวนหย่อมนะคะ
มีของตกแต่งสวนสวยๆให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ เสียงจากน้ำตกไม้ ติ๊กติ๊ก ติ๊กติ๊ก โอ่งน้ำล้นสีสันสวยสะดุดตาเลยค่ะ ไปทำสวนสัตว์ที่สนามหญ้าหน้าบ้านก็ดีเหมือนกันนะคะ มาที่นี่นอกจากจะได้ซื้อดอกไม้และต้นไม้สวยๆแล้วนะคะ ยังเป็นวันพักผ่อนของครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราแวะลงไปชมร้านกุหลาบดูนะคะ ว่าจะมีต้นไม้อะไรขายบ้าง โอ้โอ้ไก่แจ้
ร้านนี้เป็นร้านขายกุหลาบค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มี ดอกมะลิด้วยค่ะ
มีของตกแต่งสวนสวยๆให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ
ลิงจักจัก
โอ้ ตัวนี้พ่อไก่แจ้ค่ะ
ดอกหน้าวัวค่ะเพื่อนๆ
ต้นที่ห้อยเป็นพวงยาวๆเรียกว่าเขาฤาษีนะคะ ดอกแพงพวยนะคะ มีทั้งจัดปลูกแบบในกระถางและจัดทำเป็นไม้แขวนได้ด้วยค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านขายเฟื่องฟ้าค่ะ เฟื่องฟ้าดัดค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
โซนนี้ก็จะเป็นไม้ประดับสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปชมร้านนี้กันดูนะคะ ต้นไม้ในร้านนี้มีใบสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เห็นใบสีเหลืองๆก็คือโกสนนะคะ ร้านบางร้านก็จะไม่มีคนขายนั่งอยู่หน้าร้านนะคะ ถ้าเราสนใจซื้อเราก็สามารถโทรศัพท์เรียกคนขายได้ค่ะ ถ้าอยากจะปลูกไม้ผลที่นี่ก็มีกิ่งตอนไม้ผลขายด้วยนะคะ ร้านนี้ก็จะขายชะมวง มะม่วง มะกอกนะคะ กระท้อน ส้มโอหวาน ส้มเขียวหวาน แล้วก็มะยงชิดค่ะ
เดี๋ยวร้านนี้เรามาดูกล้วยไม้กันนะคะ ร้านนี้จะมีกล้วยไม้ขายค่ะ
ร้านนี้ขายไม้ดัดรูปทรงเลขาคณิตนะคะ ก็จะมีรูปทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยม ทรงกรวยนะคะ แบบดัดสองชั้นก็สวยนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนไม้ดัดแต่งพุ่มสวยๆนะคะ ถ้าต้องการไม้ใหญ่เอาไปปลูกเพื่อให้ร่มเงาที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ที่คลองสิบห้าจะมีอุปกรณ์ในการใช้ในการปลูกพืชครบครันเลยนะคะ ถ้าคุณมาที่นี่คุณจะสามารถเนรมิตสวนสวยๆที่บ้านของคุณได้แน่นอนเลยค่ะ ต้นเฟื่องฟ้าเล็กๆเหมาะกับการซื้อไปปลูกที่บ้านนะคะ ต้นไผ่สวยๆค่ะ ร้านนี้รับจัดสวนนะคะ